สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งนี้เป็นหัวแหวนหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะคะ หัวแหวนหลวงพ่อทวดนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สวยๆเลยนะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ หัวแหวนหลวงพ่อทวดเนาะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะรายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะคะ เหรียญหลวงพ่อสายนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สองเหรียญประกบกันนะ วัดท่าขนุนนะคะ สอง สองห้าหนึ่งสามนะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อสาย เอ่อ อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เสียงสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อสายนะคะ วัดท่าขนุน ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นพระปิดตานะคะเป็นเนื้อตะกั่วไม่รู้ที่นะคะคุณลูกค้า พระปิดตาเนื้อตะกั่วไม่รู้ที่นี้ถ้าในรู้ที่นะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนี่นะคะสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญพัชเหรียญชินราชนะคะ นี่นะคะสองสี่หกศูนย์นะคะเหรียญชินราชนี้ เออหนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนี่ค่ะด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะ สี่ร้อยบาทนะอ่าสี่ร้อยบาทนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระชัยองค์จิ๋วนะคะ นี่นะคะ พระชัยองค์จิ๋วนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดเนาะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นลูกอมนะคะ ลงรักนะคะคุณลูกค้าหนูได้มาแบบนี้นะ ลูกอมลงรักนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะ สวยๆกันเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกอม ต่อไปเป็นรายการที่ แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น เออเดี๋ยวหนูขยายก่อนเนาะ รายการที่แปดนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะคุณลูกค้ามันมาพร้อมกับตลับนี่นะ นี่นะคะด้านหลังนี่นะ องค์นี้นะคะหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะหกร้อยบาทนะคะพระซุ้มกอนะคะ อ่า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นหนุมานแกะนะคะคุณลูกค้าอ่า หอมเรียมนี้นะหนูได้มาอย่างนี้นะคะมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> หนุมาน หนุมานแกะนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทคุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะห้าร้อยบาทนะคะ สวยๆกันเลยนะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่สิบหลวงพ่อทวด อันนี้พร้อมเรียมนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะปีศูนย์แปดนะคะ หลวงพ่อทวดนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ พร้อมเรียมนะปีศูนย์แปดสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสังกระจายนะคะวัดปากทะเลนะคะ พระสังกระจายองค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพระสังกระจายวัดปากทะเลนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระ เนื้อว่านนะคะหลวงปู่ทวดนะ นี่นะคะด้านหลังเป็น เจ ดี นะคะคุณลูกค้าอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะผ้าเนื้อว่าหลวงพ่อทวดหลังเจดีนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระปิดตานะคะผงคุกลักนะคะ พระปิดตาผงคุกลักนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะ อ๋อ <laughs> ก็มันซูมไปข้างหลังจะดึงคอยไปข้างหลังนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นผ้าวัดปากน้ำนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ ผ้าวัดปากน้ำนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า อ่านี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระเชตุพนนะคะกุสุโขทัยนะคะ พระเชตุพนนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระเชตุพนกุสุโขทัยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นตะกรุดนะคะคุณลูกค้า เออหนูให้ดูทีละดอกเนาะ เออตะกรุดดอกเล็กนี้นะคะ ยาว หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะหลวงพ่อเตียงนะคะนี่นะคะ เออแล้วตะกรุด ดอกยาวนี้นะ อันนี้ สามจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตะกรุดจัน จะจันเพนนะคะ เขาบอกว่าจันเพนนะ นี่นะคะ เห็นกันชัดไหมนะหนู เออซูมให้ดูแป๊บหนึ่ง อ่า นี่นะคะ ก็มันคอยดึงไปข้างหลังนะคะ ไม่เวลามันไม่บัง อ่า คู่นี้นะ ดอกเล็กกับดอกยาวนี้นะคะ หนูเอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดเนาะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็น เบี้ยแก้นะคะ วัดนายโรงนะคะ คุณตาเขาบอกวัดนายโรงนะ เออความเรียมนี้นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะ เออเบี้ยแก้วัดนายโรงนี้หนูเอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มันจะสะท้อนกับแสงเนาะ แสงไฟคุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ นี่นะคะ เออ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดนะ รู้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะ พระบ้านๆนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะคะ เหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกัน สี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้นะเป็นพระยอดขุนพลนะคะเชียงแสนนะคะสนิมแดงนะ เขาบอกสนิมแดงหนูก็สนิมแดงนะคะคุณลูกค้าเอ่ออันนี้พระยอดขุนพลเชียงแสนสนิมแดงนี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็โทรมาปิดกันหนูได้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ นี่ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเนาะ อืมรายการที่ยี่สิบนี้นะคะเป็น พระสังกระจายเชียงแสนนะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะคะพระสังกระจายเชียงแสนนี้กว้าง สองจุดเจ็ด นิ้วนะคะ สูง สามจุดห้า นิ้วนะ องค์นี้นะคะองค์นี้หนูเอาแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาท นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะคะพระสังกัจจายเชียงแสนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสอง นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ